สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่ครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยครับเมื่อมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยประกาศแต่งตั้งมาโน โพลกิ้งกุนซือช้างศึกชุดใหญ่ทำหน้าที่คุมทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ชั่วคราวในการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามแทนที่โค้ชวรวุฒิศรีมาคะและโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์ซึ่งทั้งสองคนครับจะยังทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนและผู้ช่วยผู้ฝึกสอนในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผมและหลังจากข่าวนี้ออกมาจากประเทศไทยครับแน่นอนครับประเทศเจ้าภาพเวียดนามครับผมเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งแน่นอนครับเขาหวังมากกับเหรียญทองเหรียญนี้เป็นอย่างมากและหลังจากมีการนำเสนอข่าวนี้ในฝั่งไทยแน่นอนครับรวดเร็วฉับไวครับฝั่งเวียดนามก็นำเสนอข่าวนี้ทันทีครับและแฟนเวียดนามมากมายครับก็เข้ามาโพสต์เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันครับฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันครับเมื่อมาโน โพลกิ้งทำหน้าที่โค้ชช้างศึกในการแข่งขันซีเกมแฟนเวียดนามเขาจะว่ากันอย่างไรไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้นำเวียดนามเท่านั้นที่มีจิตวิญญาณที่จะเอาชนะเขาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพยายามอย่างดีที่สุดละสะกิดคุณครูปาร์คหน่อยกำลังรอเวลานี้เวียดนามฉันจะเอาสิ่งที่ฉันเคยเสียไปกลับมาเพื่อดูว่าเขาจะแก้ตัวกันอย่างไรจะบอกว่าสิบเก้าปีหรือยี่สิบปีดีล่ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันตั้งหน้าตั้งตารอแฟนๆชาวไทยที่จะมาพูดภาษาเวียดนามและปกป้องประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชายคนนี้กำลังจะแพ้ในทุ่งลาเวนเดอร์ของเรา <laughs> สุดยอดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากเล่นอะไรก็เล่นไปแต่อย่าซื้อพรสวรรค์แบบ เอ เอฟ เอฟ ครับมันน่าอายแหม่ยังไม่เลิกอีกนะครับว่าเราซื้อกรรมการคอมเมนต์ต่อมาบอกว่างานหินของมิสเตอร์ปาร์คคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าครั้งนี้จะได้ลิ้มรสผลไม้ขมๆของเราเพราะความเย่อหยิ่งและการดูหมิ่นคู่ต่อสู้ของคุณคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคุณจะไม่โชคดีเท่า เอ เอฟ ครับนะนี่คือซีเกมสนุกแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเพื่อทีมของคุณมาดามล่ำซำยินดีต้อนรับจากเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูว่าคุณจะซื้อผู้ตัดสินอีกครั้งไหมแต่สนามเหย้านี้กรรมการก็เป็นกรรมการกลางมีการบังคับนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวลาที่เวียดนามจะคิดทบต้นทบดอกสักที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพร้อมต้อนรับโค้ชมาโน โพลกิ้งด้วยความเคารพอย่างสูง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโทษทีที่คุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีชัยชนะในบ้านของเรา ก็ลองดูครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามสามารถชำระหนี้ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับได้หรือไม่ ผมว่าไม่ได้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลัวจะแพ้เวียดนามก็เลยต้องเปลี่ยนโค้ชแม่จริงๆแล้วเราอยากให้สมเกียรติเวียดนามกับการเป็นเจ้าภาพแค่นั้นเองครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีนะที่ช้างศึกที่ไปเวียดนามในครั้งนี้เป็นแค่ช้างในคณะละครสัตว์เดี๋ยวก็รู้เองครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศเวียดนามของเรานี่นะมีข้อได้เปรียบในการเรียกผู้เล่นอายุเกิน ยี่สิบสาม ได้อย่างง่ายมากส่วนในประเทศไทยตอนนี้ยังตึงเครียดอยู่แม่พวกเขารู้ทุกเรื่องของไทยจริงๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยใช้ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันแน่นอนครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปีนี้กล้าเดาเลยได้ว่าอินโดนีเซียจะได้ทองทีมนี้ก็น่ากลัวครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบางทีไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเวียดนามก็ประมาณนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวลานี้เวียดนามจะทำให้โพกิ้งได้อับอายต่อมาบอกว่าเวียดนามต้องแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันน่าสนุกดีนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโอ้เวียดนามอาจจะต้องร่วงอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยปีนี้แพ้กัมพูชาต่อมาบอกว่ามีมาดามตามมาเขาจะได้แชมป์แน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าใส่เสื้อสีดำกับกางเกงยีนเหมือนกับ เอ เอฟ ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูว่าผู้ตัดสินจะมีอคติในทัวร์นาเมนต์นี้อีกหรือไม่เขาไม่มีหรอกครับแต่พวกคุณนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชายคนนี้ไม่มีพรสวรรค์เลยที่ เอ เอฟ เอฟ ครับเขาโชคดีมากเดี๋ยวก็รู้ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้วยจะเป็นของคนไทยอีกแล้วหรือเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยบอกว่าอยากเลิกเล่นซีเกมคุณปาร์คเรียกหางดวงหางดุกมาเล่นซีเกมระวังคนไทยเขาจะชวนชนาทิพย์มาเล่นซีเกมนะ ไม่หรอกครับเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถึงไทยจะไม่ชนะในซีเกมเวียดนามก็ไม่มีโอกาสแต่มีทีมที่แข็งแกร่งมากมายคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโพกิ้งและลำซำโชคดีที่ เอ เอฟ เอฟ ครับแต่เวลานี้บอกได้เลยว่าเวียดนามตั้งใจไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แพ้อย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยเนี่ยคือราชาแห่งเล่ห์กลคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามแสดงให้ไทยเห็นว่ารถถังของเราคืออะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโอกาสสำหรับ ยู ยี่สิบสาม ที่จะแก้แค้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอ เอฟ เอฟ ครับอีกแล้วหรือนี่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปีนี้ไทยเนี่ยจะตกรอบแบ่งกลุ่มเวียดนามจะชนะอีกแล้วแหมพูดไปได้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจากโค้ชสโมสรในเวียดนามมาคุมทีมไทยครั้งนี้จะนำยู ยี่สิบสาม เพื่อให้เวียดนามได้แก้แค้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแม่งเอ้ยเครียดเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามเรานี่พร้อมให้ ยู สิบเจ็ด เล่นซีเกมแทน ยู ยี่สิบสาม ลองดูได้ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านั่นแหละดีแล้วที่เอาโค้ชคนนี้มา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสามารถที่จะทวงหนี้ได้และเปิดตาเจ้าพ่อโป๊กเกอร์คนนี้ด้วยอะไรของพวกคุณเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันคือความตึงเครียดอยากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าคุณนายจะไม่ชนะรางวัลนี้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ได้โชคดีเหมือน เอ เอฟ เอฟ ครับนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขามีเวลาเริ่มต้นแค่เพียงหนึ่งเดือนต่อมาบอกว่าถ้าเป็นเช่นนี้เวียดนามก็หมดโอกาสจะชนะใช่เลยครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโอกาสแก้แค้นมาถึงแล้วถูกใจ ต่อมาบอกว่าเหมือน เอ เอฟ เอฟ ครับเวียดนามเจอไทยในรอบรองชนะเลิศและก็ตกรอบไปทำไมรู้ทันล่ะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูสิไทยเล่นเกมหนักเลยคงเพราะซีเกมอยู่ในเวียดนามดังนั้นทั้งไทยและอินโดนีเซียจึงมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเวียดนามในบ้านของเวียดนามเพื่อแสดงศักดิ์ศรีและยืนยันความแข็งแกร่งของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าได้เวลาชำระหนี้ เอ เอฟ เอฟ ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหลังจากนั้นคราวนี้เวียดนามจะชนะใจแฟนๆอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคุณต้องระวังให้มากกับการประกาศของเหล่าอันธพาลของชาวไทยที่ต้องการโค่นล้มเวียดนามมาโดยตลอดพวกเขาไม่ได้แตกต่างกับทีมอื่นๆเขาไม่ต้องมาบอกว่าชายชราคนนี้ชอบกินหัวหอมมากชาวเวียดนามเขาจะแซวประมาณนี้ครับหมายถึงมาโน่จะชอบที่จะเอาชนะเวียดนามประมาณนั้นเขาไม่ต้องมาบอกว่าได้เวลาเตรียมเก้าอี้บินแล้วมาโน่แน่เขาไม่ต้องมาบอกว่าทริปนี้คงหมดสัญญาไม่นานเขาก็จะเลิกคุยก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามที่เมื่อรู้ว่าโค้ชมาโน โพลกิ้งจะมาทำหน้าที่แทนโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะครับผมและทีมชาติไทยของเราครับในการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ครับอยู่ร่วมสายเดียวกับมาเลเซียกัมพูชาสิงคโปร์และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับโดยเกมในรอบแรกของสาย บี ครับของไทยจะเริ่มวันที่เจ็ด เก้า สิบสี่ และสิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อย่างไรฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยมาช่วยกันเชียร์ให้ช้างศึกของเราคว้าเหรียญทองซีเกมให้ได้อีกครั้งครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ช้างศึกสู้ๆ อยากเห็นทีมชาติไทยชนะเวียดนามในบ้านจังเลย